ไอโจไปไหน
ไก่ไก่โอกคู่กับสาวข้างหลังนะตรงธนาคาร
ไก่โอก คู่กับสาวใช่เหรอไม่ใช่หรอก
ใช่เหรอ
ใช่
ได้ไงไก่โอก
โอ้โห
คู่
อะไรคือไก่โอก
อ๋อใส่ไก่แล้วก็ใส่นี่ด้วยหัวเหมือนกันด้วย
ตรงท้องนะพี่
อ๋อนั่นเหรออ๋อนั่นนั่นแฟนมันเหรอไหนไปดูดิ
สาวมัน
เป็นไรโจ
โจ
อะไรนะ
น้อง
อ้าว
ใครเนี่ย
หรอ
ดาครับพี่
ดาไหนอะดาโดฟินเหรอ
ดาลูกพี่แวนครับพี่
หรือไหนหรือดาไหนหรือดาโฟคิง
ดาแม่ตอบพี่เจ็ดหรอ
เอ้ายังไงเนี่ยโจ
เออดาดาปอยครับพี่
ดาปอย ดาปอยตีชดาอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมชื่อยาวจังวะ
ดาปอยคองโกครับพี่
เป็นลิงเหรอวะชื่อคองโกทำไมเหมือนมันฟังเหมือนเหมือนปุ๊บเป็นลิงอ๋อนามสกุลเขาชื่อคองโก
ครับพี่
อ่ะแล้วแล้วเขาเขาพูดไม่ได้เหรอ
น่าจะมือครับพี่ อ้าว
เบอร์อะไรเดินอยู่นี่
ก็ไม่เหม่อนี่
ไม่พูดล่าสุดก็ไม่อ๋อ
อ๋อ สวัสดีครับคุณดา
สวัสดีครับ
นี่เอ่อรู้จักโจครับเนี่ย
ใช่ครับ
รู้จักนานยังครับ
สักพักแล้วครับ
สักพักนี่นานขนาดไหนครับ
เดือนเดือนกว่าได้
รู้จักแบบไหนครับ รู้จักแบบรู้จักเฉยๆหรือว่ารู้จักแบบลึกซึ้ง
งอมไปแล้ว
จริงๆผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะไม่ต้องพิมพ์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะ
มือมามือหรือเปล่าพี่
ไม่เหม่อนะ
รัก
ยังตอบอยู่เลย
ครับเพื่อน รักโจนาธานครับผม
สรุปว่า
โชคดีไหม
รู้จักแบบเฉยๆหรือว่ารู้จักแบบลึกซึ้งครับ ผมต้องการคำตอบ
เขาไม่อยากตอบเปล่าพี่
ไม่ใช่พี่ก็ถามเขาพี่ถามพี่ถามโจหรือไง
อุ้ย
เอาไว้ครับคุณดา ฮัลโหลคุณดา อยู่ปะครับ
อะไรนะครับ
เอ่อรู้จักที่คุณดาบอกว่ารู้จักเนี่ยรู้จักแบบไหนล่ะครับ รู้จักแบบรู้จักเฉยๆหรือว่ารู้จักแบบลึกซึ้ง
เคยคุยกับโจครับ
อะไรนะพูดอะไรนะ
เคยคุยกันครับ
เคยคุยกันก็ปกตินะอย่างเงี้ยผมผมก็คุยกับคุณดาอยู่นี่ไงก็ปกตินี่ ถูกไหมคนเราก็คุยกันปกตินี่ถูกไหม เนี่ยคุณดาคุยกับผมงี้ก็เรียกว่าคุยกันแล้วป่ะเนี่ยผมคุยกับโจก็เรียกว่าผมคุยกับโจป่ะก็ปกตินี่
ไม่เหมือนกันครับ
อ้าวแล้วมันต่างกันยังไงครับคุณดา วันนี้ผมไม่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 ค่อยมี ความรักเท่าไหร่เลยอยากรู้เฉยครับ อะไรชั่วเลย ปากปากมันแบบ ไม่หรอ What the fuck ดา ดาครับ
เบาเบาจัด เคยคุยไปว่าตอนนี้ก็ไม่ได้คุยดิอย่างงี้
แต่ถ้าตอนนี้ไม่ได้คุย แล้วไปอยู่ด้วยกันนะ ฮัลโหลคุณดาได้ยินผมไหมครับคุณดา ฮัลโหลขออนุญาตกระซิบข้างหูนะคุณดาได้ยินผมไหมคุณดา ฮัลโหล ขออนุญาตกระซิบข้างหูนะได้ยินไหม
เออ
ว่าไงคุณดาได้ยินไหมเอ่ยหรือว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมกับบอกเคยคุยวะกูงง เออกูก็งงคำตอบเขาอยู่แหละ
ตอนนี้ก็ยังคุยครับ
อ้าว คือยังไงกันแน่เนี่ยคุณดาผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเอาสรุปสรุปเคยคุยหรือคุยกันอยู่หรืออะไรยังไงเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อเขาบอกเคยคุยกันเขาบอก
พี่โทนี่สวัสดีครับ
ไม่คือพอดีผมไม่ได้อะไรผมอยากรู้เฉยๆพอดีเห็นน้องผมมาเออมาเดินป้วนเปี้ยนผมคิดว่าน้องผมมาแกล้งมาแกล้งคุณไงอย่างเงี้ยไง
อ๋อไม่ได้แกล้งครับจะไปด้วยกัน
ไอโจจะวูบไอโจจะวูบ
อะอะไรนะครับ ไม่ได้แกล้งแต่อะไรนะฮะ
จะไปด้วยกันครับ
ไม่ได้แกล้งแต่ไปด้วยกัน
ใช่ครับจะไปด้วยกัน
อ๋อกำลังจะไปด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วไปคุณดานตอนแรกตอบผมว่าเคยคุยเหรอครับ
ได้ดาวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวครับ
โจอย่าไปชักหัวไก่
โทษทีครับพี่
อย่าคิดเยอะตอบไปเลย
ยิง
ไว้คุณดา เอ้าเดี๋ยวคุณดาไม่ตอบผมอีกแล้วเงียบอีกแล้ว
ไอโจมีอะไรเอามือพาดกำแพงไว้ โตมันจะไม่หล่น
ไอโจจะวูบ
เอ้ายังไงเนี่ยคุณดาทำไมผมถามคุณแล้วคุณคิดนานจังเลยกว่าจะตอบผมคำนึงเนี่ย คือคำถามมันตอบยากหรือว่าไงครับอันนี้บอกได้นะแบบเฮ้ยแบบคำถามมันตอบยากไปอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องส่วนตัวหรือเปล่าตอบยากตอบไม่ได้หรือเปล่าบอกได้นะ
เออแล้วเอ้ยแบบเป็นเรื่องส่วนตัวที่ตอบมาได้จริงค่ะอะไรอย่างเงี้ยพูดได้นะ ว่าครับคุณดา
อืม
ตอบคำตอบเมื่อกี้ก็ได้นะผมเอ้ยแต่คำตอบว่าตอบไม่ได้จริงๆก็ได้
สรุปตอบได้ตอบไม่ได้ครับ
คิดตั้งนานเชียว
กลางอุ้มโจได้จะวูบเลย
ไอโจจะวูบ
ถามหนูว่าอะไรนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอออันนี้อันนี้จากจากคุณดากวนตีนป่ะเนี่ยอันนี้
หนูตื่นเต้น
ตื่นเต้นดูจะคุณดาจะตื่นเต้นทำไมล่ะผมทำอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรผมถามเกี่ยวกับคุณดากับน้องผมเฉยๆ เออ ฮัลโหลคุณดาอยู่ปะเนี่ย คุณดา
ครับ
นับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อยดิ
แคปอะ
เอาเร็วนับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อยอะ ขอขอฟัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ไอ้เฮียก็นับเลขได้ดิวะ เขาเป็นอะไรของเขาวะนะ ดูเงียบๆแปลกๆว่ะ คุณดาพูดได้ปกติดีฮะ หรือว่าคนมันเยอะไปหรือว่าไงครับคุณดา นี่คุณดาละเผลอหลับไปอีกแล้วเนี่ย
เขาสังคมไม่เก่ง
เข้าสังคมไม่เก่ง ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้เข้าสังคมผมแค่ถามคุณดาเฉย
ไม่ ไม่ใช่ไม่เก่งติดลบเลยลูก
ไม่ผมแค่ถามคุณดาเฉยครับไม่ไม่ได้เข้าสังคมอะไรเลยผมแค่ถามคุณคุณดาแหละว่า อะไรยังไงแค่นั้นเอง อ๋อเป็นเป็นว่าผมตีว่าคนเยอะแล้วกันถูกไหม
ถูก
คืออะไรอ่ะอ๋อถูกใช่ไหมไอ้นี่นั่งลงคือถูกใช่ไหมถูก
ยืนยันยืนยันถูก ใช่ถูก
ใช่ไหมอันนี้คือถูกถูกไหม
ถูก
ใช่ไหมคุณดา
ทำท่าทางเลยเดี๋ยวช่วยตอบเดี๋ยวช่วยตอบ
เออเออขอไปท่าทางก็ได้อ่าท่าทางก็ได้อ่ะ
อ่าถูกครับพี่ถูกถูก พี่ถามไปเลยพี่ถามไปเลย
อ่ะคุณดางั้นผมถามหน่อยว่า นี่สรุปว่าคือจะไปกับน้องผมต่อถูกไหม
ใช่ครับ
อ้าว
ทำไมคำนี้ตอบได้วะ แล้วคุณดามีมีคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
มีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับคุณแม่ชื่ออะไร
ลูกไอแวนลูกไอแวน
ฮะ
ลูกไอแวนลูกไอแวน
ใช่เหรอนี่เอาคุณดาลูกลูกแวนเหรอ
ใช่ค่ะเห็นไหม
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เลย
แล้วแล้วแม่ล่ะครับแม่ล่ะแม่แล้วแม่
แม่ไม่รู้คนไหน
อันแน่อันนี้ตอบถูกนะ
เอออันนี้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 เอออันนี้ถูก
อันนี้เชื่อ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 
เชื่ออันนี้อันนี้เชื่อ แม่หลายคนจัด โอ้ย ตอบยากเย็นกูไม่ถามก็ได้วะ
ผมมือแป๊บนึงนะพี่
เออเออ โอเคผมไม่กลัวแล้วไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว จำไว้แล้วกันงั้นนะจำไว้
พี่ผมไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้พี่เจอกัน
เออได้เดี๋ยววันนี้น้อง
เอ้ามันถึงแล้วเหรอไอ้นุก
เออไปรับมันซะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดินกลับไอ้ทอง
ใคร ใคร
หนึ่ง
ไอ้ทอง
บินแล้ว
ถึงสนามบินแล้วเหรอ
เดี๋ยวไอ้ชาลีไปรับ
เออใช่ลืมไปรับมันนะ
ไม่มามันมาเที่ยงคืนนู่นเนี่ย
อ๋อเที่ยงคืนเหรอ
เอ้าไอ้นุกบอกถึงแล้ว
ถึงแล้วอะไรพี่มันยังไม่ขึ้นเครื่องเลย
ขาขาขึ้นป่ะ
ไอ้นุกนี่เหี้ยนะ
อ๋อก็ไปถึงถึงสนามบินนู่นไงไม่ได้บอกถึงสนามบิน
ตกใจนุกก็จะ
ถึงเมืองอ่ะเหี้ย
แล้วไอ้เครื่องมันออกห้าทุ่มครึ่ง แล้วเครื่องมันออกสี่ทุ่มถึง
ไม่ไม่ไอ้นุกอยากใจนะมึงกับกูต้องตีมึงจะแกล้งชาลีมันออกไป
ไม่
มันแกล้งมัน
กูกูรู้ถึงแล้ว
ควายมึงจะแกล้งมึงจะแกล้งชาลีควาย
สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ
กินโจ๊กไหมวันนี้
คนดูบอกกินคอปเปอร์ก่อนไม่อร่อยว่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
กินโจ๊กไหมวัน
วันนี้ชิวๆว่ะ ลงกี่โมงเที่ยงคืนต้องลงแล้วครับผมต้องไปจัดกระเป๋าอีกแล้วพรุ่งนี้ตื่นเก้าโมงนะ ไม่เก้าดิแปดดิ
เราก็ไม่ได้ถึงตั้งสามวันด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว story น่ากลับมา run อีกทีหลังจากกลับจาก meeting ครับตอนนี้ผมไม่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  run story คนดูรู้อยู่แล้ว
เจอป้าแล้วบ้างไหมเนี่ย
พี่เขาทักใคร
ฮะ
เจอป้าแล้วบ้างยังโอเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
เจอ เจอได้เมื่อวาน
จัดมินเหรอ
ใช่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ใคร
ก็ว่าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามีชิงไทยเดนแล้วครับ
ป้าทั้งวันเลย
กินไหมกินโจ๊กไหมวันนี้
ลุกบ่อยจนพี่จำไม่ได้เนี่ย
จะมีกินโจ๊กไหม
กินครับกินหิวพอดีเลย
เอ้ยพี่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 
แต่ว่าโจ๊กจานที่แล้วยังไม่ได้ไปเก็บค่าโจ๊กกับพ่อเลยนะ
อะ อะไรอ่ะ
ฝากไปบอกป๊าป๊าโอเลี้ยงด้วยว่าโจ๊กที่ให้ไปมันจานละสามหมื่นให้ไปละสองจาน
แพงเกิน
ไม่มันเป็นข้อตกลงไอ้เป็นข้อตกลงไอ้นี่ไงการดูแลไงก็คือให้โจ๊กกินแต่ว่าโจ๊กมันเป็นแบบว่าโจ๊กเป็นหมูแบบว่าหมูพรีเมียมอ่ะมันเลยถ้วยละสามหมื่น
โอ้โหเอาขึ้นไหม
คือคัดสรรให้อย่างดีไง
ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นไหมอะโจ๊กสองจานอ่ะสามหมื่นมันแพงเกิน กุ้งอ่ะมันราคาแค่หกร้อยเองอ่ะแต่จานอ่ะแล้วก็เป็นแค่
โจ๊กหมู
โจ๊ก
โจ๊กกุ้งอะไรโจ๊กหมู
ไม่แพงเกินแพงเกินบีบอะบีบเนาะบีบนะ
อะไรบิบเนียบิบเนียอะไรวะบิบเนีย
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะบิดบิดบิด
อ๋อบิดบิด
เออ
บิดเหน
บิดเนอืมสามหมื่นแพงเกิน
เออ
กูบอยสู้พวกมึงกับโซเดฟฉันคืออะไร
เมื่อวานหมอดูมาผมไม่มา วันนี้ผมมาหมอดูไม่มา
อะไรพี่
ดีจริง
โอ้ ข้าวบอกแล้วปลาเพิ่งกินเองพี่เพิ่งกินพร้อมพี่ไง
ไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ข้าวมึงบอกพี่นะ
อ๋อได้ครับตอนนี้ผมหิวอยากหิวนอน
ง่วงเหรอ
แต่ยังไม่นอนพี่ฝืนอยู่
มึงอย่าเพิ่งนอนตอนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแม่งตื่นเช้า
นอนนี้บันไลนะ
ตื่นเช้าจริงแต่วันอื่น
ชิวๆแล้วเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
เฉยๆหนูมาไม่ทันอ่ะเขาไปลงโดมกันหมดแล้ว
อ่า
อ้าวแล้วเราไม่ไปลงโดมกับเขาอ่ะ
หนู
ใช่ครับคนดีไม่ค่อยยืนแรงเกี่ยวฮะ
ๆ ยังคุย
ไปทันไหมไปทันก็ไปได้มีแก๊งหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยเปลี่ยนตัวออกก่อนดีกว่า
อ่าเดี๋ยวบอกอีกทีนึงพี่อยู่ยาวหรือเปล่า
ไม่มาคนไหนพี่ไม่บอก ไม่บอกบายสอจอเฉินเราไม่ได้จดบ้านไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์บนมือถือครับเดี๋ยวคนนู้นไลฟ์บรรยากาศให้ดู <laughs> ไปปล้นปล้นเวลาเนี่ยนะนี่อยู่ไม่ยาวดิก็เลยไปปล้นไข่ไม่อยากไปทำเฮียเลยกะมันลุยเดียว
พี่ครับ พี่เฉิน
ครับน้อง
แป้งแป้งสีฟันนี่ใช้ใช้ใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับได้ได้ได้แล้วแต่ชอบเลย
ไอ้เดิงสอน
อยากเล่นครับพี่
เอ้า
ฟังต้องฟังเยอะ
ขออนุญาตนะครับ คุณดุน
อ่ะว่าไงครับพี่เฉิน ว่าไงครับพี่เฉิน
ขออนุญาตขออนุญาตมองมองตาผ่านเลนนะครับ
มองตาผ่านเลนแต่แว่นนั่นมันเป็นแว่นกันแดดนะครับนี่
ผมหมายถึงผมขอมองตาคุณนุ่นน่ะผ่านเลนกล้องผมนะ
อ๋อ ครับ ครับผม
อ่า เอออันนี้คุณนุ่น เป็นคนตาสวยนะฮะเนี่ย
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่า มีคนโทรมา
เจอกูเลยเจอกูเต็มบบเลยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกูเลยรอแป๊บรอแป๊บอ่า ผัวโทรมาไม่ได้ไอ้เฮีย กูมาจะกูมาจะใส่กูเลย กูเราจะเข้าไลน์กูเลยเมื่อกี้ผัวโทรมาซะแล้ว ไอ้บ้าพอด เกินสักทีดิ เดี๋ยว
เอ้าพี่ถ่ายรูปใคร
ถ่ายรูปใครเฮียน่าผัวโทรมาเดินไปนู่นละ แม่งเงยกูกินวะ
ไปกันปะ
เอ้า
ไปบอกกูรอช็อตนี้มานานแล้วผู้หญิงกับกูเอาอยู่แล้วหืม หืม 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 boxing เหรอ boxing boxing นะเหรอ boxing ใช่ไหมหืม หืม boxing จัดเหรอ boxing เหรอ boxing เหรอเตะหน้า boxing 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 เหรอ มัน boxing ใช่ไหม boxing ใช่ไหม
จะด่าด้วย
boxing ใช่ไหมหวั่นมานานแล้วกูหวั่นมานานแล้ว อุ้ย อุ้ย
หัวทิ่ม
เตะเป้าเหรอ เตะเป้าเหรอเมื่อกี้ลงมาเตะดากอะลงมาเตะดากลงมาเตะดาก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  เตะดากเตะดากเตะดากเหรอ หมาลองกัด หลบได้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  ไม่แต่ปืนมันยิงกูทำไมเลื่อนรถแล้วกูไม่ล้มวะ
นั่น
ลมละ
พี่วุฒิเหรอมาทวงบัลลังก์เหรอคะ พี่วุฒิงอนแล้วเห็นไหม
ไอ้ด้วงกระทืบ
ได้
ไอ้วุฒิ
ไม่รู้แล้วพี่วุฒิยิงไว้
ไอ้วุฒิมาใครเนี่ย
ยิงไว้ อุ้ยผิด
อ๋อไอสัตว์นายก
ไก่เกาะด้วยนะไก่เกาะซะด้วยนะมึง
ไอ้กูไปไล่เคทามมาเมื่อกี้แต่ว่าไม่ไหว
ทำไมวะได้ตีกันอยู่เหรอไอ้วุฒิได้ตีกันอยู่เหรอวะ
เขาตีกันอยู่มันไม่ค่อยหาย
ใครใครตีกันวะเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอาอืมอืมอืม
อะไรนะ
อืม
ยิงแซ่
ไปไปไอดอปบ้านมา
มาดิ มาสิมาสิ
เลิกเล่นเลิกเล่น
มาสิเลิกเล่นนะเอาขวานสับคนเดียวบอกเลิกเล่นขวานสับบอกเลิกเล่นขวานสับบอกเลิกเล่นเหรอ ขวานสับบอกเลิกเล่นทำไมวะ
ทำไมวะ
ตีตีขวานจากจากจากสองเหลือหนึ่งอ่ะ สี่สิบสี่อ่ะ กูไม่ได้บอกแล้วใคร
โคตรกากเลย
ไอ้ด้วงเหรอ
โง่แบบเนี้ย
โคตรเฟี้ยวเลย
ไอ้ด้วง
โคตรกากเลยเอาเอาเอา
ไอ้ด้วงเราไม้แดงติดยัง
เลิกเล่นเหรอเลิกเล่นนะ เลิกเล่นเหรอเลิกเล่นนะ เลิกเล่นใช่ไหมเลิกเล่นใช่ไหมเลิกเลิกเล่นใช่ไหมเลิกเล่นเหรอเลิกเล่นเหรอเลิกเล่นเอาขวานสับกูบอกเลิกเล่นเหรอ
แล้วขวานแปลว่าขวานเวลศูนย์อะ
แล้วแบบขวานแบบพวกขวานแบบขวานสนิมแดกอะมาฟันอะ
เออขวานเวลศูนย์
ดูถูกชิบหายเลยเอาขวานสนิมแดกมาฟันกะให้แบบเป็นแบบบาดทะยักตายอะ ว่าไงแมน
พี่แกล้งน้องดาวเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
อะไรนะ
ดาวบอกพี่แกล้งน้องดาวเหรอดาวบอก
ดีแล้วดีแล้ว
อะไรนะ
พี่แกล้งน้องดาวเหรอเห็นน้องดาวบอก
พี่แกล้งน้องดาเหรอเห็นน้องดาบอกจะไม่ได้แกล้งอะไรถามอีกเดียวพี่ยังไม่แกล้งพี่ถาม
แค่ไปถาม
อืมเองถามเธอนี่ว่าพี่แกล้งไหมอะเราถามตรงนี้
อะไรถามอะไร
ถ้าถามมาถามมาถามเรื่องโจเฉยแต่น้องดาว
เราไปเดินงานของเราต่อดีกว่า
กลัวมั้ง
อ๋อน่ากลัว
ไม่จะไปรับพี่ชบา ไปหาที่วัดตน
ยังไม่ได้แกล้งถ้าแกล้งตัวเองระดับหนึ่งมึงก็รู้
ไม่ไม่กูไม่ได้หึงไอ้เบิร์ด
ไม่ไม่ไอ้ขวัญได้
เจะแกล้งทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
ตอนนั้นกูโพสคิดถึงไอ้เบิร์ดดิที่รักชบาอะไรอย่างเงี้ย เออดิ ใครโทรมาวะ ฮัลโหล อยู่แดงเขียวไหมอ่ะ ก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ยยังไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวไปจะถึงรถโซละ ใคร
ทำอะไรอ่ะพี่
ใครใครขู่ มึงคิดว่ากูขู่
ไม่เอาอะไรพอดีเอาเงินมาฝากไอ้ให้ซันประมูลสภาไง
อ๋อ พอป่ะพี่พอไหมพอไหม
พี่เฉินนะสรุปของเราใครเข้านะซันใช่ไหม ใช่ซันปะ
อะไรนะ
ซันเข้าประมูลใช่ไหมคะ
ซันเข้ามูลครับใช่ใช่ซันแดงซันแดงซันแดง
โอเค